สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูตะวันกับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูตะวันได้สอนเกี่ยวกับเรื่อง พุทธประวัตินักเรียนจำได้หรือเปล่า ถ้านักเรียนจำได้แล้วในส่วนของ คลิปนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของพระไตรปิฎกและพระรัตนตรัยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นักเรียนคะ จากที่เราเคยเรียนรู้เรื่องพระพุทธศาสนากันมาแล้ว เช่น พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า อีกสิ่งหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญก็คือ หลักธรรมคำสอนนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพระไตรปิฎกกันนะคะ ก่อนเราจะเริ่มเรียนรู้ มีนักเรียนคนไหนรู้ไหมคะว่า พระไตรปิฎกหมายถึงอะไร
ครับ
เอาละค่ะ นักเรียนแต่ละคนคงอยากทราบแล้วว่า พระไตรปิฎกเล่มหนาที่ครูถือมานี้ จริงๆแล้วมันคืออะไร ครูจะเฉลยให้ฟังค่ะ
พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่บันทึกคำสั่งสอนต่างๆของพระพุทธเจ้า ในสมัยก่อนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าใช้วิธีสืบทอดโดยการท่องจำ ต่อมามีการพัฒนามาด้วยการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
แปลว่าหนังสือเล่มนี้เก่าแก่ตั้งแต่ยุคนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะเต้ยกว่าจะมาเป็นพระไตรปิฎกต้องใช้เวลาเก็บรวบรวมอยู่นานมาก เนื่องจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีมากมายหลากหลายคำสอน สมัยก่อนจึงได้มีคนรวบรวมหลักฐานทางหลักคำสอนไว้ แล้วนำมาจารึกให้เป็นลายลักษณ์อักษร เราเรียกหนังสือที่บรรจุคำสอนนี้ว่าพระไตรปิฎกค่ะ เมื่อรวบรวมพระไตรปิฎกให้เป็นเล่มเดียวกันได้แล้วจึงได้มีการบันทึกต่อมามีการพิมพ์เผยแพร่เพื่อไม่ให้พระไตรปิฎกนี้สูญหายไปตามกาลเวลา
ที่ครูการดาสอนนั้นถูกต้องเลยครับน้องๆ แต่เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับพระไตรปิฎกกันอีกสักครั้งนะครับ พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่บันทึกคำสั่งสอนต่างๆของพระพุทธเจ้า โดยพระไตรปิฎกมาจากคำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่าปิฎกแปลว่าตะกร้า เมื่อรวมกันออกมาคำว่าพระไตรปิฎกจึงหมายถึงตะกร้าสามใบหรือคำสอนสาม หมวดนั่นเองครับ ดังนั้นความหมายของพระไตรปิฎกก็คือหลักคำสอนสามคัมภีร์ อย่างโดยรวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นสามหมวดคือพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกนั่นเองครับ
1. พระวินัยปิฎกนะคะ เป็นหมวดที่ว่าด้วยพระวินัย คือคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ด้านความประพฤติ ความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียม และการดำเนินกิจการต่างๆของพระภิกษุและภิกษุณี โดยเน้นที่การระมัดระวังรักษาศีล สำหรับพระวินัยปิฎกนะคะ ก็คือศีลนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นระเบียบหรือเป็นข้อบังคับของพระภิกษุสงฆ์พระภิกษุณี และเป็นศีลของคนทั่วไปด้วยค่ะ 2. พระสุตตันตปิฎก พระสุตตันตปิฎกเป็นหมวดที่ว่าด้วยพระสูตร หรือพระธรรมเทศนา คำบรรยายธรรมต่างๆ ที่พระพุทธเจ้าตรัสให้เหมาะแก่บุคคลหรือโอกาส รวมทั้งบทประพันธ์ เรื่องเล่า หรือเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นชั้นเดิมในพระพุทธศาสนา ซึ่งชาดกก็รวมอยู่ในหมวดนี้ด้วย สำหรับชาดกนะคะ ก็คือเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในอดีตชาติ ซึ่งก่อนที่พระองค์จะมาประสูติและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้าย ซึ่งเราเรียกพระพุทธเจ้าในชาติก่อนว่าพระโพธิสัตว์ โดยชาดกมีมากกว่า 500 เรื่อง แต่ละเรื่องจะให้ข้อคิดและคติสอนใจ แก่ผู้ศึกษาได้นำไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนั่นเอง 3. พระอภิธรรมปิฎก เป็นหมวดที่ว่าด้วยพระอภิธรรม คือหลักธรรม และคำอธิบายที่เป็นหลักวิชา ไม่เกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นหลักฐานทางพระพุทธศาสนาที่บันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้า ไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธศาสนา สามารถหาคำตอบที่ถูกต้องได้จากพระไตรปิฎกเท่านั้น ดังนั้นพระไตรปิฎกจึงมีความสำคัญมากในการสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนามาจนถึง
อย่างที่เราได้ทราบกันไป แล้วนะครับว่าพระรัตนตรัยนั้นแปลว่าแก้วสามประการนั่นก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นั่นเอง เอาล่ะครับเราไปทบทวนและรู้จักกับวิธีปฏิบัติต่อพระรัตนตรัยที่แสดงถึงความศรัทธาและเลื่อมใสกันเลยครับ เริ่มจากแก้วดวงที่หนึ่งพระพุทธหรือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นเป็นศาสดาของศาสนาพุทธ เป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองและได้นำหลักธรรมที่ได้ตรัสรู้แล้วนั้นออกมาเผยแผ่ เพราะฉะนั้นในฐานะพุทธศาสนิกชนจึงควรปฏิบัติเคารพบูชาเช่นการกราบไหว้บูชา ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ศึกษาและปฏิบัติตามพระจริยวัตรหรือการประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่ดีงาม ต่อมาเป็นแก้วดวงที่สองนั่นก็คือพระธรรมซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจากการตรัสรู้เช่นโอวาท3และอริยสัจ4เป็นต้น ในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดีจึงควรระลึกถึงคุณของพระธรรมคำสั่งสอนและหมั่นสวดมนต์ ศึกษาให้เข้าใจในหลักธรรมของพระองค์และนำไปปฏิบัติตาม ส่งเสริมและชี้นำแก่ผู้อื่นที่สนใจปฏิบัติตามหลักธรรม สุดท้ายแก้วดวงที่สามพระสงฆ์เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามหลักธรรมรวมทั้งนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้ผู้อื่นปฏิบัติตามรวมทั้งยังเป็นผู้สืบทอดศาสนาอีกด้วย ในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดีจึงควรระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ ในฐานะที่เป็นผู้ประพฤติชอบและทำความเคารพ บำรุงด้วยปัจจัยสี่เช่นทำบุญต่างๆตามที่ตนเองพอที่จะช่วยเหลือหรือทำได้ ประพฤติตนเป็นคนดีตามคำสั่งสอนของพระสงฆ์ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องพระไตรปิฎกเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเข้าใจกันหรือเปล่า หากยังไม่เข้าใจคุณครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะพระไตรปิฎกแปลว่าตะกร้าสามใบหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าสามหมวดได้แก่ พระวินัยปิฎก พระสุตตันตรปิฎก พระอภิธรรมปิฎกค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยหมายถึงแก้วอันประเสริฐ3ประการ เป็นสิ่งที่เคารพบูชาสูงสุดในพระพุทธศาสนา ได้แก่พระพุทธเจ้า พระธรรม และก็พระสงฆ์นะคะ การปฏิบัติต่อพระพุทธเจ้าก็คือการเคารพบูชา การกราบไหว้บูชานะคะ พระธรรมก็คือการศึกษาพระธรรมให้เข้าใจ และนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องหรือชักชวนผู้อื่นให้เข้ารับฟัง และก็ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนนะคะ พระสงฆ์ก็คือการแสดงความเคารพต่อท่าน และก็การบำรุงพระสงฆ์ด้วยการทำบุญตักบาตรนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของพระรัตนตรัยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องพระไตรปิฎกและก็เรื่องพระรัตนตรัยเป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนเข้าใจกันบ้างหรือเปล่า หากนักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่2ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ มีทั้งหมด3ข้อ ให้นักเรียนเขียนโจทย์ลงไปในสมุดแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นให้นักเรียนตกแต่งระบายสีหรือวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ หากคนใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ